OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิว Upamecano ตัว feature ม่วง 100 นะ boost ขึ้น 5 เลยนะฮะ 100 แต่เกมรับรู้สึกว่าจะไม่แน่นว่ะ ไม่ค่อยแน่นดูจาก stat แล้วไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ โอเค 26 ปีเท้าขวา Upamecano เป็นบิวอัพนะฮะ เป็นบิวอัพสองสั้น 74 เปิดบอล 78 ก็ได้จ่ายบอลที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะลูกโหม่ง 84 นะเกมรับ 90 นะ tackling 91 aggression 93 engagement 89 มันก็ยังไม่ได้แน่นมากอะนะถือว่า 90 ต้นๆนะฮะ speed 85 ได้ speed เยอะ ได้ speed เยอะนะฮะ speed ต้น 92 เอ้ย speed ต้น 72 เอ้ย7เดี๋ยว speed ต้น 79 นะฮะพลังงานยิง 76 กระโดด 88 แข็งแกร่ง 91 balance 70 แล้วก็ stamina 86 นะโดยรวมแล้วมันหลากหลายมากกว่าว่ะนะมันไม่ได้เน้นเกมรับอย่างเดียวนะมันได้จ่ายบอลนะได้จ่ายบอลได้ความเร็วนะฮะโอเคโอเค ต้องลองว่ะต้องลองนะมี skill โหม่งแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่ง เปิดบอลแม่นเปิดโอ้โหนะออกแนวจ่ายบอลซะแล้วว่ะนะครับผมมีตามประกบมีตัดบอลมี blocker มีลูกกลางอากาศมีสไลด์แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีเพิ่ม skill ไม่ได้นะโอเคนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับผมหวัดเริ่มมาแล้วโอ้โหโอเคก็ลงสนามนะครับผมไปฮะโอเค
Bayern Munich take up their starting position ahead of what will be another manic dash towards the finish line.
เกมแรก สำหรับอูปาเมกาโน่นะฮะ อูปาเมกา โน่เกม แรก นะครับ ผม ต้องลองว่ะ
A finish line beyond which lies pastures substantially greener, substantially more fertile, substantially more lucrative.
ดูจาก stat เนี่ยเกมรับไม่ได้แน่นแต่ หลากหลายนะออกแนว หลากหลาย จ่าย บอลนะครับผมความเร็ว
They really do want to get off to a flyer.
นะมา ดูสิแต่หม่งได้นะหม่งได้นะ
So yet again, Munich
นะที่อุปาเมกาโน่ฮะลองเปิดข้ามฟากเฮ้ย
Thailand finding themselves unexpectedly high.
บอลมันโค้งดีอยู่นะแต่ยังไม่ ได้แม่นมากนะยังไม่ได้แม่นมาก
David Villa. Great ball if he can get there.
เอา โอ้โหประกบห่างว่ะ
And he's lost his man here.
เฮ้ย ประกบห่างนะอุปาเมกาโน่
Mbappe
ห่างเลยแบบห่าง แบบโอ้โหห่างจังวะ
a really good go at breaking through, but ultimately he was just about kept out.
นะ ดียัง มี นะโทเนียดำอยู่
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was faced with, and it wasn't.
โอ้โหถือว่าประกบ ห่างเลยว่ะ แหม แล้วลูกนี้โอ้โหมาว่ะอินเนสตา ได้ยิงแบบโล่งๆครับผมโอ้โห นะ แหม ยืนห่างว่ะมันก็ตามคู่มันแหละแต่ลูกก่อนอันเนี้ยมันไม่ตามว่ะมันไม่ตามปล่อยเขาวิ่งมาเฉยเลย นะเฮ้ย อย่าบอกว่าหลุดนะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ นะฮะยังไม่ได้เล่นเลยนะ เฮ้ยโอเคต่อเกมที่2ไปฮะโอเค เกมที่2นะเกมแรกแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองยังไม่ได้อะไรเลย นะแต่ที่เห็นก็คือยืนห่างว่ะ ยืนประกบห่างเลยอะลูกนั้นอะนะถ้าไม่มีโทนี่อดัมเนี่ยเรียบร้อยโดนยิงนะมา เกมนี้เกมที่2นะจะดีกว่าเกมนั้นหรือเปล่ามาฮะเบียด เบียดแล้วอยู่ไหนอะเอ้ย ผมหาอุปาเมกาโน่ไม่เจอเลยว่ะโอ้อยู่นี่มาอยู่ริมเส้นเลยเว้ยอุปาเมกาโน่ฮะเปิดข้ามฟาก เปิดอะโอเคอะคือเปิดอะโอเคเปิดบอลใจบอลโอเคเลยฮะมาที่ อุปาเมกาโน่เอ้ยลูกนี้ พลาดต้องเข้าปะทะโอเค โอเคแย่งบอลดีนะครับผม หวาดเสียวซะเหลือเกิน มาครับผมอุปาเมกาโน่เอาอยู่ไหม เนี่ยยึกยักยึกยักอยู่ มันก็ไม่ได้เข้าพวดนะแค่บางทีแม่งหลุดตำแหน่งหลุดแบบไม่ตามอ่ะไม่ค่อยตามอ่ะนะมา แต่มาลูกนี้เอ้ยอุปาเมกาโน่มันไม่ตัดบอลเลยเว้ยไม่อ่านเกมไม่อะไรเลยอ่ะ ยืนเฉยๆเลยว่ะเอ้ยเอาหน่อยพ่อหนุ่มโชว์หน่อย อุปาเมกาโน่ฮะ เปิดข้ามฟากแต่เปิดบอลน่ะค่อนข้างดีเลยอ่ะนะแต่เกมรับผมว่ายังไม่ได้แน่นขนาดนั้นว่ะ นะตัดบอลได้ไหมตัดได้แต่บางจังหวะที่มันยังเบลออยู่นะ นะ อุปาเมกาโน่ฮะบีบแม่บีบก็ไม่ได้ <laughs> บีบแย่งบอลก็ไม่ได้นะเอ้ยอุปาเมกาโน่ฮะโอเคลูกนี้ ดักบอลได้ครั้งหนึ่ง นะดักบอลได้ครั้งหนึ่ง เปิดมาอย่างงี้อุปาเมกาโน่อุ้ยจะได้โชว์หม่งซะหน่อย หมดเวลาก่อนนะครับผมแม่มองว่ามันไม่ได้แน่นมากว่ะ ไม่ได้แน่นมากแต่เปิดบอลเนี่ยดีเปิดข้ามฟากอะไรอย่างเงี้ยดีค่อนข้างแม่นจ่ายบอลแม่น นะสำหรับกองหลังนะแต่เกมรับผมว่ายังไม่ได้แน่นมากว่ะมีจังหวะเบ๋ออยู่นะ มีจังหวะเบ๋อ วาติกาโนโอเคลูกนี้สำคัญนะครับผมถือว่าตัดได้โอเค วาติกาโนฮะโอเคดักสวยมาเล่นดีช่วงครึ่งหลังเหรอ นะ วาติกาโนแหมขึ้นมงไม่ได้ลูกนี้ ได้ก่อนสวยโอเค กลับหลังก่อนเนี่ยยังทันนะยังทัน เมกาโนโอ้โหลูกนี้นะขึ้นมาตัดบอลเร็ว และโดนด้วยดีด้วยลูกเนี้ยนะ มาโอปาตามโอเคตามสวยเกมนี้เล่นดีกว่าเกมแรกว่ะเกมแรกไม่มีจังหวะเหวอเลยที่ อย่างนี้ตามดิโอเค เกมนี้ไม่หลุดตำแหน่งนะดีเลยว่ะนะดีเลยเกมนี้ อุปาเมกาโนโอ้โหเกมนี้ดีกว่าเกมแรกเยอะเลยว่ะเกมนี้ไม่ค่อยพลาด นะไม่ค่อยพลาดแต่เกมแรกเนี่ยมีลูกเหวอแต่มันก็ไม่เต็มเกมอะนะมันไม่เต็มเกมนะแต่เกมนี้เต็มถือว่าใช้ได้อยู่ นะว่ามันไม่ได้นะมันตัดบอลได้เยอะนะโอเค จบเกมที่2เกมนี้ดีนะ เกมแรกเนี่ยคือมันโอกาสมันประมาณ2ครั้งที่แบบดูเวอร์ๆนะแต่มันก็ไม่เต็มเกมแต่เกมนี้เต็มเกมนะถือว่าใช้ได้อยู่นะ นะเต็มเกมถือว่าแน่นแน่นอยู่ นะจังหวะตัดบอลแต่อ่านเกมไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่านเกมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่จังหวะตัดได้นะไม่เสียตำแหน่งถือว่าเกมนี้ไม่หลุดตำแหน่งนะแต่อ่านเกมแบบ ดักล่วงหน้าอะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่ นะฮะโอเคเฮ้ยฝั่งนู้นใช้อุปาเมกาโน่เหรอ นะเอ้ยดีนะ 6.5 นะครับผม 6.5 เกมนี้ไม่ได้อ่านเกม นะไม่ได้อ่านเกมแต่ถือว่าไม่หลุดตำแหน่งนะจังหวะโดนแทงอย่างเงี้ยถือว่าตามทันนะถือว่าตามทัน นะตามทันแบบ ไม่เสียตำแหน่งอะนะยืนดีอยู่เกมนี้ยืนดีอยู่นะไปต่อเกมที่3ไปฮะโอเค เกม3นะเกมแรกเนี่ย ที่เห็นนะเกมแรกแบบไม่จบเกมนะคือมันไม่ตามประกบว่ะมันตามแต่เหมือนจังหวะแทงปุ๊บมันไม่ค่อยตามอ่ะนะแต่พอมาเกม2เนี่ย
Welcome to today's
มันถือว่ามันยืนตำแหน่งดีนะมันประคองอ่ะมันไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่มันประคองแล้วโอเคเลยอ่ะ นะมาเกมนี้ อูปาเมกาโนโอเค นะตัดสวยแล้วก็ได้ชิงโอ้โหไปขึ้นไปเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วไปฮะโอ้โหเจียมมาถึงด้วยว่ะลูกนี้ยิงเรียบร้อยเลยโอ้โห เชี่ยเอาขึ้นมาเชื่อมเกมเลยอ่ะ คือผมเหลือกดชิงไปแล้วไงนะผมกดชิงไว้แล้วไม่ขึ้นมาโอ้โหแล้วมันโอ้โหจ่ายสวย นะตัดบอลมาจ่ายชิงเจม นะอุปาเมกาโนเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยคือมัน ไม่ได้ตามแบบตามติดอะแต่มันประคองไว้อะนะแล้วโอ้โหเจียมไม่หลุดตำแหน่งโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ เกมแรกด่ามันไว้เยอะ เกมแรกว่ามันไว้เยอะไงนะบอกไม่ตามประกบนู่นนี่นั่นโอ้โหพอมา2เกมนี้เจียมเลยว่ะนะดีเลยที่อุปาเมกาโนฮะเปิดข้ามฟากเนี่ยเปิดบอลก็ค่อนข้างโอเคเลยนะไว้ใจได้เลยเปิดบอลอะ เปิดบอลใจบอลเนี่ยไว้ใจได้ มาอุปาเมกาโนประคองอยู่แล้วอุ้ยลูกนี้เจอดึงหลบ เสียหมาเลยกู นะสาเอาขาไปแย่นะครับผมแต่เขาดึง มาอย่างนี้เอาไงดี เอาข้างเลยเข้าในเพื่อ แต่เราจะส่งให้ปาเมกาโนเข้าข้างในไงแต่ถ้าพลาดมาในโดนจริงนะ ที่ปาเมกาโนอะขึ้นไปโอ้โหกระชาก ไวนะครับผมไปแล้วแทงอุปาเมกาโนอยู่ตรงนี้ กลับก่อนพนมวิ่งกลับก่อนมันจะขึ้นไปอะไรสักหน่อยนั้นปะกูจะจ่ายยังไงล่ะ คือมันขึ้นไปสูงเกินไงปัญหาจ่ายไม่ได้เลยแม่วิ่งไปถึงสุดริมเส้นวิ่งไปทำไมกลับที่รอดีวะแม่ ไม่งั้นมันได้ยิงแน่มาเปิดมุมบ่งได้นะฮะ โค้งๆเข้าไปฮะ โค้งๆเป็นอุปาเมกาโนไม่ถึง มาอย่างนี้ปาเมกาโน่ประคองโอ้โหเจอเตะโอ้บอลกลับมาได้เจม เอ้ย แล้วเจอเขา
Way through this
เล่นท่าล็อกหลอกลอดขา
had a go at it.
เดี๋ยวนี้ยังแย่งมาได้
The edge of my seat then.
นะฮะมา
Just took on
ปาเมกาโน่ฮะ พลิกจ่ายแม่นๆโอ้เปิดบอลดีว่ะอยากชอบเลย โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผมเกมนี้เจ็บเหมือนกันนะเกมนี้ดี นะแต่เกมแรกมันไม่จบเกมมั้งนะครับผมช่วงต้นเกมไงมีจังหวะเบื่อ
Those are
มีจังหวะเบื่ออยู่หนึ่งครั้ง
3-0 after
มีจังหวะเบื่ออยู่หนึ่งครั้ง
and it is
นะโอเคเกมครึ่งหลังไปฮะ
up
ประคองประคองอย่าเพิ่งตามเยอะโอเค มันตามไม่สุดนะเพราะว่ามันถ้าสุดปุ๊บหลุดตำแหน่งแน่เมื่อกี้
And it's Ronaldinho.
มาฮะประคองอยู่ประคองอยู่ไม่เข้าพวด
That is good strength.
ประคองอยู่ นะครับผมโอ้โหมันก็แน่นเหลือเกินไงวะน่ะ
Physical edge about
โรนัลโญ่โอ้เบียดไม่เข้าเลยว่ะ
attritional.
นะทีปาเมกาโน่ฮะ หาตัวเปิดก่อน หาตัวเปิดก่อน มาฝั่งนี้ละกันอุ้ยลูกนี้ออก
Throw in.
<laughs> ลูกนี้เปิดออก นะฮะ
And here's Ronaldinho.
ปาเมกาโน่ฮะ โอเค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 นะคือมันตามไม่ได้ติดมาก
Messi.
นะตามไม่ได้ติดมากและไม่เสียตำแหน่งด้วย
It's Bellingham. He was ever so determined.
เปิดมาอย่างนี้เก็บกินสบายนะครับผมนะอุปา
Pass isn't the best.
จ่าย
Comfortable this team is
เปิดมุมครับผมนะจะได้มุงไหม
Number two then.
โค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้งเป็นอุปาเมกาโนได้ขึ้นแต่แหม นะโดนสกัดโดนสกัด
Quite
ได้ขึ้นอยู่นะ
That was good defensive pressure to give
ได้ขึ้นอยู่นะ นะ มีครั้งที่สองหรือเปล่า
maneuvering room.
ยังได้อยู่ ได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่
Third corner.
เหมือนเดิมฮะลูกนี้เป็นบีย่าว่ะ
And he's cleared it out of harm's way.
นะมัน เปิดค่อนข้างออกข้างออกนอกเยอะเกินไป
Kawasaki.
ไปเปกาโน่ฮะขึ้นโมงไม่ได้นะขึ้นโมงไม่ได้แต่ไม่เสียตำแหน่งนะกลับมาละโอเคเกมนี้เล่นดีเหมือนกันนะครับผมไปเปกาโน่
Done it.
นะ
A promotion sealed with a win.
ตามประกบเนี่ยไม่ได้สุดมาก ไม่ได้สุดมากแต่ไม่หลุดตำแหน่งนะครับผมเน้นยืนตำแหน่งผมว่านะ
This, Jim. Really deserve full marks to have come through such a difficult game in the manner they did.
เน้นยืน ตำแหน่งเป็นหลัก นะลูก อากาศก็ถือว่าไม่ได้แน่น มากนะแต่ เน้นยืนตำแหน่งเป็นหลักว่ะ
There's always a feeling that
ไม่ค่อยหลุด นะไม่ค่อยหลุด ตำแหน่ง
fear of losing is what ultimately decides games like this,
นะโอเค นะ เยี่ยมอยู่นะ
but not on this occasion. They played their game
เกม2 ก็ดีเกมนี้ได้เท่าไหร่
and the occasion.
เกมนี้ก็ดีนะเกมนี้ก็ดีได้ไป 6นะครับผมค่อนข้างเจ็บ
Thanks to Wish you a very good evening.
นะ ค่อนข้างเจ็บค่อนข้างเจ็บค่อนข้างแน่นนะคือแน่นตรงที่ว่ามันไม่ได้หลุดตำแหน่งไงถามว่าเบียดไปเบียดไปอะไรไหมยังไม่ได้เบียดนะ แต่ยืนตำแหน่งเนี่ยดี นะยืนตำแหน่งตัดบอลอย่างเงี้ยได้ นะเจ็บอยู่ไม่แย่นะครับผมไม่แย่ไม่แย่ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่นะไปลองกันได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.